สวัสดีครับจีนครับ
สวัสดีค่ะเบลค่ะวันนี้นะคะเราสองคนจะพาเข้าชมโครงการ Anna Club Residence Nawamin หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ครับผมโครงการนี้นะครับเป็น Condominium ห้า ชั้น เจ็ดสิบเก้า ยูนิต ประกอบไปด้วย สอง อาคาร คืออาคาร A และอาคาร B ด้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่รวม หนึ่งไร่ ยี่สิบสอง ตารางวาครับผม โดยจุดแรกนะครับ จุดเด่นของอาคารนี้เลยเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวที่ค่อนข้างเยอะประมาณ สามร้อย ตารางเมตรนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับคอนโด segment นี้ แล้วนอกจากนี้จะยังมีฟิตเนส แล้วก็มีที่จอดรถมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเบสแนะนำห้องให้นะครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง One Bedroom Plus นะคะ ขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตร เป็นห้องหน้ากว้างนะคะ แล้วก็เป็นห้องหัวมุมด้วย กระจกเนี่ยจะมีอยู่รอบด้านเลยค่ะ ในส่วนของ Living Room นะคะ พื้นลงปูด้วยไม้ลามิเนตสีอ่อนค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น ห้องนอน one bedroom ขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ทางโครงการแถมเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้ค่ะ นอกจากนี้ยังแถมในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะคะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งของโครงการเราเนี่ย จะมีการออกแบบตัวผนังกั้นห้องค่ะ ออกแบบมาเป็นแบบกระจกใสนะคะ สามารถเลื่อนเปิดได้
ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ทำอาหารค่ะ โครงการของเราจะมีเคาน์เตอร์และอ่างล้างจานมาให้ค่ะ เคาน์เตอร์ของโครงการเรานะคะ จะปูด้วยกระเบื้องเพื่อสะดวกในการทำความสะอาดค่ะ ห้องน้ำของโครงการเรานะคะ แบ่งแยกสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนค่ะ จะมีพื้นที่เปียกแล้วก็พื้นที่แห้งค่ะ โถสุขภัณฑ์วัสดุของโครงการเรานะคะ ให้แบบพรีเมียมเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้อง two bedroom นะครับผมขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตร ห้องนี้จะประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอน สอง ห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง และมีพื้นที่เตรียมอาหารเป็น pantry ขนาดเล็กนะครับ โดยจุดแรกที่เราจะพามาดูก็คือจุดเด่นของห้องนี้ ห้องนี้นะครับผมลักษณะการจัดเรียงห้องจะเป็นแบบ panorama view นะครับ ก็คือห้องทุกห้องเนี่ยจะ take view หน้าต่างที่สามารถมองไปด้านนอกได้นะครับผมทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย ห้องเล่นตรงนี้ครับผมเราจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง โดยที่ตัวนี้ครับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งเนี่ยครับผมสังเกตได้ว่าขาจะยังไม่เกินกลางห้องเลยด้วยซ้ำซึ่งตัวนี้พอนั่งเสร็จจะรู้สึกสบายเพราะว่าด้านขวาจะมีการ take view จากภายนอกด้วย แล้วก็ห้องนี้ครับผมจะประดับไปด้วยกระจกค่อนข้างเยอะทำให้ห้องรู้สึกว่าห้องเนี่ยเชื่อมเป็นแนวเดียวกัน รู้สึกว่าไม่อึดอัดหรือว่าไม่เล็กจนเกินไป เข้ามายัง Master Bedroom นะครับ อันนี้คือสภาพห้องหลังจากที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์แล้ว จะพบว่าก็ยังมีพื้นที่กลางห้องเหลือค่อนข้างที่จะเยอะมากครับผม มาดูในส่วนห้องนอนห้องที่สองนะครับผม กระจกตรงนี้ยังสามารถเปิดรับลมและก็แสงยามเช้าได้ แต่ความพิเศษเหนือกว่านั้นของห้องนี้ก็คือจะมีกระจกแบ่งกั้นห้องนี้ครับผมที่เราสามารถเปิดได้หรือปิดได้สร้างความอเนกประสงค์ในการใช้งานพูดง่ายๆคือเราสามารถปิดเมื่อเราต้องการจะแบ่งห้องได้ หรือเมื่อเรารู้สึกว่าอยากจะให้ห้องระบายอากาศดี หรือมีความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย สามารถเปิดได้จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าห้องนี้เป็นห้องที่เชื่อมกันเป็นห้องเดียวกันครับ และนี่นะครับคือพื้นที่ครัว pantry สำหรับเตรียมอาหาร โดยทางโครงการเนี่ยจะมีการให้ซิงค์มาอยู่แล้ว แล้วก็มีพื้นที่ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบ built-in นะครับ สามารถเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้ นอกจากนี้นะครับผมยังมีสายน้ำดี แล้วก็ท่อน้ำทิ้งเตรียมไว้เลยสำหรับเครื่องซักผ้า และนอกจากนี้ยังมีปลั๊กไฟสำหรับตู้เย็น ก็คือสามารถวางเครื่องซักผ้า และตู้เย็นในบริเวณนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่เกะกะ และถ้าเกิดสังเกตนะครับผมในบริเวณนี้ครับผมพื้นที่ความกว้างของห้องครัวจะมีค่อนข้างมากทำให้การใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้หลายคนพร้อมกัน หรือนอกจากนี้สามารถซื้อตู้มาวางวัตถุดิบในการทำอาหารตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือพื้นนะครับ ในโซนนี้จะเลือกใช้พื้นเป็นพื้นกระเบื้องทำให้การทำความสะอาดเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดรา และเมื่อเราทำอาหารในบริเวณนี้เสร็จแล้ว เราก็สามารถ move นะครับผม มาที่โต๊ะกินข้าวในบริเวณนี้ได้ครับผม เป็นพื้นที่กินข้าวและจะเตรียมอาหารอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากชมโครงการของเรา ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาชมโครงการได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น แล้วพบกันที่โครงการนะคะ